โอเค โอเคตอนนี้ผมกดอัดคลิปในค่ายเขียวแล้วเอาไว้ทำ ไมมันกดไม่ติดวะ มีเหรอ อยู่โก ไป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 แมทอายุผมกำลังไป เสร็จพี่สวย อ่ะถามพี่สวยหน่อยรู้จักริวไหม อ๋อ เอางั้นเลย ทักเฟซไปถามเขาง่ายกว่าไหม <laughs> สมัยก่อนเคยหาแฟนในเกมนี้โอ้โห เรามันตัวร้ายอ่ะ โอเคสวย มีตัวฟรีตัวหนึ่งผมขอ ลูกหมด บีเหรอเฮ้ยเบียงเหรอ โก้เหรอ จะมีโอกาสที่ JM จะกลับมาแก้ skill bug ไหมครับ skill Z ไม่มั่นใจเลยคือ skill Z เนี่ยเป็นจีนทำ patch มาครับ ไทยเราไม่รู้เลยนะ <laughs> ผมบอกตรงๆเลยคือทีมงานไทยอ่ะค่อนข้างที่จะซวยประมาณหนึ่งเวลาพวกอัปเดตต่างๆอ่ะไทยก็จะไม่รู้เหมือนเราครับจะรู้เหมือน ผู้เล่นคนหนึ่งเลย แต่ก่อนห้องบอมเล้ากันมากเลยยุบแคนหอใช่ใช่แต่ก่อนเพราะหนักพอสมควร
เอารถตัวหนึ่ง วิ่งมายาวตัวหนึ่งนะกำลังวิ่งมา
ไม่โดน กาย มาดิโอ้โหหมดแต่พูดไม่ได้โฟกัส <laughs> แต่นี้ชุดเทพทูคงไม่เร็วเท่าถือวุธแล้วใช่ไหมครับ ก็เร็วอยู่แต่ว่าใส่คู่กันก็คงเร็วกว่า คิดถึงหนึ่งหนึ่งมีดยุบแค่ผมไม่ใช่สายมีดเลยครับผมก็เลยอันนี้โค้ดไม่มีครับ โค้ดไม่มีห้องอะ อยากเล่นบางจันตามมาตามมาตามมาโลด โอเคอันนี้กดอัดคลิปแล้วเอาไปทำ มันถาดแล้วกัน มันถาดมันเทศ
เชื่อมเกิดเชื่อมเกิด เข้าเกิดเขาไปละ
เฮ้ยทัมมิ่ง ทำไมได้ยินเสียง อ๋อหมดแล้วเหรอ
พี่สวยพี่สวยปืนเลเวลเล่นได้ไหม
แล้วผมไปกดอะไรทำไมมันขึ้น F5 วะ
อ่าเล่นได้เล่นเลย เอาห้องใจดีเขาของเกียร์ได้เต็มที่
ยาวยาว
เหลือสองคนแล้ว แต่เราขึ้นระเบียงนะ อุ๊บ อุ้ย เข้าเกิด
สายก็มีสะบัดไม่โดน <laughs> ไม่มีครับ ตอนนี้อ่านคอมเมนต์เนี่ยร้านเกมยังมีอยู่ไหมอาจจะมีนะครับจะไม่เคยออกคลิป 1-2 คลิป จีจี้แต่ไม่รู้ไอดีเนี่ยเลขไหน จ๋ามั้ง ประเดี๋ยวทองไม่มีครับทำไมเขาไม่เล่นโกลนะครับมันเล่นยากครับเพราะว่า สายโกลที่เหลืออยู่ตอนนี้มีแต่เทพทั้งนั้นครับเรื่องพอมีแต่เทพปุ๊บผู้เล่นใหม่ๆเขาเข้าไปเล่นลำบากครับ บัลเลตกี่บาทครับ ไอดีนี้จำไม่ได้ว่ะแต่ซื้อโค้ดอะครับ แล้วมันไม่แพงมากเท่าไหร่ ยิงกระแพงทำมันยิงทะลุได้ครับ สวยแมทอายุ มีคนดูยามเนาะ
ท้ายกลางท้ายกลางแล้ว
ลองเชื่อม ยังไม่โดน รางวัล creator คืออะไรครับไม่รู้ครับ <laughs> ไม่ เพิ่งมา live TikTok วันนี้แล้ววันแรก <laughs> ไม่รู้เลยทั้งนั้น ยิงไม่ตายวะ ยังเปิดอยู่ครับ ยังเล่นไม่ได้เลยจริงไม่เล็งสไนฮะ
ด้านยาวด้าน
ถ้ายังจะเชิญเข้าดิส ฮะ
เราวิ่งไปแล้วนะเสร็จแล้วมาระวัง
รางวัลอะไรวะนะ
มันวิ่งอยู่ตรง
เอ้า timing
ยังไง
สะบัดออกแล้วมาพอดี
ถ้าเปิดแล้วระวัง ไหน
ไปถึง partner เหรอถ้า partner ได้อยู่แล้วนะเพราะว่าทำ YouTube ด้วย โอ้ยสะดุ้งแล้วเดินชะงักเลย
กลางออก
กว้าง2ตัว ไทยบีจอกหลังรถแล้วครับ โหไม่ทัน สมัยก่อนยีรอเก็บบาเล็ต ต้องเล็งครั้งแล้วระแวงหลังกลัวจริงสนใจเข้าดิ creator ไหมครับ น่าจะไม่มีเวลาเข้าไปดูนะครับขอบคุณนะครับ เราก็ ไปเปิดจุดสุ่มบาร์ใหม่เท่านั้น ยาวๆ เฮ้ย บาร์เกียน เดี๋ยวรู้เลย กล่องใหญ่ครับ
เอไทย
ท้ายบี ท้ายบีน่าจะมา
ไทยกลาง
เฮ้ย เฮ้ย ไม่โดนเนี่ยเมื่อกี้ พี่ละมีเล่นไปแล้วครับเล่นไปตอนต้น stream แล้วครับ โหลดยังไงครับลองใช้ Google Edge ดูครับเอ้ย Microsoft Edge หรือว่าใช้ IDM ในการโหลดนะครับ อ๋อผมเป็น partner กับ ช่องเอ้ยกับเกมไปแล้ว อ๋อหมายถึงว่าหา creator ใน TikTok ใช่ไหมแต่ผมเป็น partner เกมไปแล้วครับ ลองยาวลองยาว ไทโกแล้วครับ
ทาง A B ก็มีอ่ะ ลงที่วาง B มาตัวหนึ่ง ซ้ายก็มา ซ้ายตัวหนึ่งซ้าย ซ้ายสอง ซ้ายสาม
เชื่อม
โอเคเฮ้ยมันมากล่องซ้ายแล้ว มันอยู่กับเราเธอมันอยู่กับเรา
โอเค
ที่ซ้าย
ทำไงให้บาเลตนะครับเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ไม่ทัน เติมเท่าไหร่ถึงจะเล่นได้ครับเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่งบครับผมพี่จัดต้องเหนือขอบคุณครับยิงทะลุครับ ติดตามทุกคลิปใน YouTube ขอบคุณนะครับสไนบอลน่าจะเล่นห้องนี้ยากนะครับใช้โปรวิ่งใช่ไหมไม่ใช่ครับใส่ของวิ่งครบครับสไนบอลก็แล้วว่าน่าจะยิงได้หรอมั้ง ห้องนี้มันห้องเทพเจ้า คนดูเยอะเหมือนกันว่า อ่านคอมเมนต์ไม่ทันครับ เหมือนอุปกรณ์เราไม่ได้พร้อมต่อการ stream อะไรขนาดนั้นเราเหมือนไลฟ์เล่นกับคนดูเฉยๆครับปกติผมจะไลฟ์ใน YouTube เพื่อคุยกับคนดูนะ รอบนี้แค่โดดมา TikTok เฉยๆนะครับ ชื่อเกม XSHOT ครับเดี๋ยวนี้มีตัวเลือดเด้งด้วยเหรอสัตว์เลี้ยงครับ เฮ้ยเอายิงโดนเลยเม็ดเดียวแต่ไม่ตายโอ้โห วางเป้าไปโดนพอดีครับแต่ไม่ตาย คนเล่นเยอะไหมไม่ค่อยเยอะครับมีแค่อย่างละห้องมัมมี่อาจจะเยอะกว่าคนอื่นหน่อยแต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะครับ คือสไนเนี้ยมันจะ ยากกว่าใครเขานะ ซ้ายชิดซ้ายชิดซ้ายชิด โอเคผมจะดันขึ้นมาครับ แตกหนึ่ง headshot เฟนดี้ สวยครับผม IT Support เชีย ชื่อแมงโคด อันนี้เลยมินหมูต้องเติมเยอะไหมครับเซิร์ฟเวอร์ไทยครับ บาเลตทะลุอยู่ครับเมื่อกี้ยังเล่นได้อยู่ ทำไมถึงได้บาเลตครับ ซื้อโค้ดหรือว่าเติมบุฟเฟ่ครับอาจจะมาบ้างสลับกันบ่อยๆ เฮ้ย ไทยเบียร์
สองรอบไม่ตายอ่ะ
เฮ้ย มุมนี้ไม่ดี
อุ้ยไม่ตายจะด้วย
ใส่ฟรีอยู่ยากไหมประมาณนึงครับแต่ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะขยันเล่นหน่อยก็ได้ครับ
เดินเดิน
ผมเอง
เดินตัวนี้ให้เดิน
สวยครับเพื่อน กลับมาเล่นเยอะแต่ว่า ห้องไม่ได้เยอะขนาดนั้น ของแจกดีไหมตอนนี้รู้สึกว่าไม่ค่อยดีครับแต่แจกให้พอใช้ได้สไนบอลเดียวกันครับใช่สไนบอลเดียวกัน พูดรวบคำทำไมสไนบอลอะไรเนี่ย ลุยครับลุยครับ สไลด์ จบแล้วมั้งไทยบีอะ ข้างในเกิดยังมีอยู่เลยเพื่อน
อยู่ไทยบีตัวหนึ่ง
สวยครับโหตาโบสู้สุดใจ <laughs> แต่มันมีตัวใหญ่ออกไปยังครับมัมมี่ฮีโร่เหรอยังครับ มาไลฟ์บ่อยๆนะครับน่าจะไลฟ์ทุกวันเสาร์นะเพราะว่างานเยอะพอสมควรแล้วครับ ทีนี้ ทำไมผมกด save คลิปตัวเองไม่ได้วะแป๊บนึงนะ